ตรงนี้ระวังนะเกมตัวนี้มีก่อสร้าง
มาพี่ไว้ ไม่ทันแล้วสอยดาบพี่ไว้ไปแล้วทุกคน
ตัวนี้มีก่อสร้าง
พี่ไว้เบรกไม่บอกผม พี่ไว้รอป้ายไว้แล้วพี่พี่รอป้ายสัญญาณไปแล้วพี่สรุปพี่อะล้มไปแล้วนะ
ยังยังยัง <laughs> พี่กำลังแบบ
ล้มไปแล้วเนี่ย
เล็งอยู่นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Euro Truck Simulator นะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นหัวลากนะครับผมตามคำขอเลยนะฮะซึ่งคันนี้ก็ผมได้ทำคลิปแต่งไปแล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะถ้าใครได้ดูเนี่ยก็น่าจะจำได้อยู่นะครับสำหรับหัวลากตัวนี้นะเป็นหัวลากทรงใต้นะครับท่านผู้ชมนี่เลยครับก็วันนี้นะฮะเรามาวิ่งงานแต่เช้าเลยนะครับตีห้านะฮะเป็นงานส่งข้าวสารนะครับท่านผู้ชมอ่าเป็นข้าวสารเกรด เอ นะครับเต็มหลังรถเลยนะฮะก็มาขึ้นงานแล้วก็คุมผ้าใบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปส่งงานที่เดียวกันกับน้อยเกมนะครับซึ่งผมกับน้อยเกมเนี่ยก็ได้นัดมาเจอกันแล้วนะครับผมก็น้อยเกมจอดรออยู่ที่ปั๊มตรงนู้นนะฮะเห็นไหมทุกคนนู่นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราก็สตาร์ทรถออกไปหาคุณน้อยเกมกันเลยดีกว่านะครับผมโอเค เดี๋ยววันนี้ก็เราจะเล่นแบบสมจริงนิดหน่อยละกันนะครับผมนิดหน่อย <laughs> ไม่รู้ว่าจะสมจริงได้แค่ไหนนะครับก็นั่นแหละนะฮะ โอเคดูซ้ายดูขวานะครับว่ามีรถหรือเปล่านะครับ โอเค ไปครับผม
เราไปทางไหนพี่ เลี้ยวซ้ายไปบอก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายนี่หว่าลืมไปนะครับโอ้ขออภัยทุกคนด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
โอเค
ตายแล้วพี่ไม้หลงทางนะครับผม เออ
โอ้โหไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะครับผมก็อาจจะมีสับสนบ้างนะครับ หลงทางนะฮะเมื่อกี้ไม่ได้หลงหรอกคือแบบเลี้ยวผิดทางนะฮะ โอเค ไปเกม
ผมจอดรถพี่ผมมาขวางรถพี่ให้
โอเคขอบคุณครับ
ค่อยไปค่อยไปครับผม สามชาติสักหน่อยแล้วกัน
โอเคมาเลยเกม
ครับผม กำลังไป
วันนี้เราออกมาแต่เช้าเลยนะครับผมนัดกันมาตั้งแต่ตีห้านะฮะแล้วก็กินคงกินข้าวอะไรก็เสร็จเรียบร้อยก็พากันออกเดินทางนะครับวันนี้ก็ขึ้นเหนืออีกเช่นเคยนะครับผมอ่า
เราต้องไปทางเหนืออย่างเดียวครับไปใต้ไม่ได้
ใช่ฮะ <laughs> รถอันนี้ไงเกมรถทรงใต้แต่ว่าวิ่งขึ้นเหนือโคตรสุดอ่ะ
ไปใต้ที เน้นงานเหนือแล้วพี่เนาะ
อ่าใช่ครับเน้นงานเหนือครับไปแอวเหนือสักหน่อยแอวสาวเหนือนะฮะ
ชอบสาวเหนือ พี่ไม้เขามาร์คครับผมอ้าวพี่ชนนะชนนะ
<laughs> อ่าไปชนครับผม โอ้บรรยากาศโคตรดีเลย
หรือว่าพี่จะชนกับ หรือว่าพี่จะชนกับ เอ็น พี ซี ซะแล้ว
ทางมันค่อนข้างที่จะแคบนะเกมเนาะดูดิ ขับภายนอกไม่สมจริงต้องขับภายในแบบนี้แหละนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับคุณน้อยเกม
โอเคครับผม
ชะลอรถมาด้วยนะครับ ต้องบอกว่าแต่เนิ่นๆนะฮะคุณน้อยเกมเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะตีนผีนิดหน่อยนะครับ
<laughs> บ้าบอคอแตกแล้วพี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอเค
พี่ไม้เขาไม่ได้
นี่เลี้ยวแบบนิ่มนวล
พี่ไม้พี่ไม่ได้ติดดีเลซิ่งมาหรอพี่
เอ่อไม่ได้ติดอ่ะพี่ดู จี พี เอส ในตัวเกมเอา
พี่ไม้เขาไม่ได้ติดดีเลซิ่งมาครับทุกคน
มามามารีบตามมาอย่ามัวแต่ขี้โม้นะครับคุณน้อยเกม
รถผมโชคดีผมติดดีเลซิ่งไงรถผมต้องซิ่งอยู่แล้วนะ
อ๋อดีเลซิ่งพี่นึกว่า จี พี เอสซิ่งพี่ก็ได้ยินว่าจี
ใช่พี่ ดีเลดีเล
พี เอส เมื่อกี้
ดีเลดีเลพี่ดีเลซิ่ง
อ๋อ พี่เอามาอยู่นะ
ใช่ผมเห็นตอนลูกพี่มันไม่ไม่มันไม่วิบวับเลยอะ
อ๋อแสดงว่าตัวลูกนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ต่อไฟดีเลย์หรือเปล่า
ไม่ได้เปลี่ยนกล่องแน่นอนนะผมพี่ไม้
ใช่ครับโอ้โหเราก็ลงเร็วเกินนะฮะ โอเค
พี่ไม้เข้าไปไม่รอเราเลยอะทุกคน
ขึ้นเขาอีกแล้วนะครับอ่ะ มาครับสามหกทรงใต้ดันเขา
โอ้ รถผมบินรถผมบินพี่
อะไรเหรอรถเกมบินได้
รถผมบิน รถผมบินเนินตรงเนินนั่นแหละไปเลยครับผมไปเลย
เอาละครับขึ้นเนินก็ต้องถอนเกียร์ด้วยนะฮะ
โอ้พี่ไม้ผมจะชนด่านพี่แล้ว
ใจเย็นครับลูกพี่ด้านขวานี้ก็เป็นหน้าผาด้านหน้าก็เป็นเนินขึ้นแบบโคตรชันเลยเนี่ยประมาทไม่ได้นะครับตรงนี้
โอ้ชนแล้ว
โอ้โห
เอาเหยียบครับเหยียบ
ดูดิ หนักมากครับ ข้าวสารหลังรถเรานี้ห้าสิบตันนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่เบาๆนะ
ข้าวสารอาหารแห้ง ข้าวสารอาหารแห้งพี่
ใช่ครับข้าวสารอาหารแห้งนะฮะเอาไปส่งบ้านน้อยเกมนะครับเชียงรายนะครับอันนี้
<laughs>
<laughs>
อุ้ยแล้วผมสับเกียร์กลางเนินอีกแล้วโอ้
แล้วดูทางครับโคตรเคี้ยวมากเลยนะฮะ
ลอดใต้ เราลอดถ้ำมาทุกคนนะ
โอเค
เอ้ย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะซอกเขาใช่ไหมเกม
เนี่ยทุกคน ใช่พี่ไอ้ปั๊มปั๊มข้างหน้านั้นเป็นปั๊มที่เราส่งน้ำมันไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่
โอ้
เติมน้ำมันเปล่าแวะซื้ออะไรเปล่าเซเว่น
ไม่ ไม่นะพี่โอ้ไม่มีตังค์ครับผมช่วงนี้ก็ต้องขอทานไปก่อน
โอเค โอ้โหจะพาซื้อกาแฟกินแก้ง่วงสักหน่อยคุณนายเกมก็บอกไม่มีตังค์ไอเราก็ว่าจะเลี้ยงคุณนายเกมก็บอกว่าไม่เอาไอเราก็เออตามใจ
<laughs> เฮ้ย มาพี่เลขบัญชีครับเดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีให้พี่
<laughs> โอ้โห
<laughs>
ตามใจครับแหมว่าจะเลี้ยงสักหน่อยเลี้ยงกาแฟนะครับแก้ง่วงนะฮะคุณนายเกมก็บอกว่าไม่เอาอีกงั้นก็เดินทางต่อเลยละกันนะครับ โอเคลอดเข่ามาแล้วครับผม เข้าอุโมงค์มานะฮะ
โอเคผมกำลังจี้ตูดพี่ไม้อยู่ทุกคน
มาครับตอนนี้เจ็ดโมงแล้วอ่ะ
โอ้เวลาเหลือเฟือพี่ข้างหน้าเดี๋ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ่าเลี้ยวซ้ายครับผมด้านหน้า ตีไฟเลี้ยวรอเลย
เลี้ยวครับเลี้ยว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 โอเคโชคดีชะลอทันนะทุกคนนะ โอ้พี่ไม้เทโค โอ้โหเขาทิ้งระยะให้ให้รถเขาเยอะเลยอะทุกคนเกือบลงข้างทางอ่ะนะ
ไม่ต้องแบบว่าตีวงไงเน้นสมจริงนะเนี่ยดูดิ
ไม่ ไม่ตีวงเยอะเกิน
<laughs> เข้าป่าแล้วเกม
โอ้ทุกคน
<laughs> ไม่มีคลิปไหนที่เราไม่ได้เข้าป่าหรือว่าไปทางลัดดูดิ
ได้ล้างอีกแล้วอ่ะออกงานหน้าก็ต้องล้างอ่ะทุกคน
เออ
ไม่ล้างคือสภาพรถไม่ผ่านนะทุกคนนะ
รถเปื้อนอีกแล้วอ่ะดูคือแบบรถเรามานี่คือแบบสภาพใหม่ๆเลยนะครับดูเฮ้ยเดี๋ยวเราปิดไฟก่อนรู้สึกว่าเราจะเปิดไฟทิ้งไว้นะครับ เราออกมาตอนตีสี่นะฮะลืมปิดไฟนะครับผมโอเคลูกพี่อ่าขอบคุณครับที่หลบให้ เขามีการหลบให้เราด้วยนะครับ
จริงว่ะ
นี่
เขา เขาเป็นคนใจดีไงพี่
ทิ้งฝุ่นกระเจิงให้คุณน้อยเกมดมไปเลย
เราใจร้าย
เกมดมฝุ่นไปดิ
อ๋อพี่ <laughs> จะต้นดากจะต้นดาก
อ๋อใจเย็นครับผม คุณในเกมเขาแบบว่าใจร้อนนะฮะซึ่งฉายาของเขาก็คือน้อยเกมตีนผีนะครับท่านผู้ชม ก
ไม่ใช่คุณไม่ใช่แล้ว
็ ประมาทไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาชนตูดเอานะฮะไหนดูซิโอ้จีตูดเรามาเลยว่ะโอ้แรงจริงเว้ย
โอ้ก็
แรงจริง
รถแรงอะเนาะพี่ทำไงได้
ไม่โอ้โหตู้เกมมันเบากว่าของพี่ไงของเกมเป็นตู้แห้งไงเบาๆเอง
โอ้พี่ไม้เขาเฮ้ยทำไมพี่ไม้เขาทิ้งระยะเราไวจังอะทุกคน
เนี่ยของพี่คือแบบไอ้รถพี่เนี่ยข้าวสารน่ะกระสอบหนึ่งก็หนักห้าสิบโลอ่ะ ทั้งหมดนี้น้ำหนักรวมก็ ห้าสิบตันนะครับเอ้ย ตรงนี้ระวังนะเกมตัวนี้มีก่อสร้าง
เอาพี่ไม้ ไม่ทันแล้วสอยดาบพี่ไม้ไปแล้วทุกคน
ตอนนี้มีก่อสร้าง
พี่ไม้เบรกไม่บอกผม พี่ไม้รอป้ายไปแล้วพี่พี่รอป้ายสัญญาณไปแล้วพี่ตะลูกพี่อะล้มไปแล้วพี่
ยังยังยัง <laughs> พี่กำลังแบบ
ล้มไปแล้วเนี่ย
เล็งอยู่นะครับ โอ้โหเล่นแบบสมจริงก็ตั้งแบบนี้แหละนะฮะท่านผู้ชมดู
พี่ไม้พาล้มไปแล้ว
โอ้โหไปครับลูกพี่ไปไปไป ถ่ายแคบมากนะครับตรงนี้มีการก่อสร้างนะครับ
รอก่อนครับรอครับรอเขาไปก่อน
โอเค
เออป้ายของเขาจะล้มไหมน่ะ เหมือนว่าจะขับยากมากเลยนะทุกคนนะแถวนี้
มันอันนี้ไงทางมันแคบแล้วก็รถมันค่อนข้างที่จะพลุกพล่าน
โอ้โห อันนี้เขาทำอะไรพี่น่าจะเป็นท่อน้ำป่ะพี่ข้างล่างท่อระบายน้ำ
น่าจะใช่น่าจะขุดพวกท่อระบายน้ำหรือว่าซ่อมถนนนี่แหละพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
วางท่อ ท่ออยู่ตรงนี้เลย
โอเคพี่พ้นมาแล้วไปแล้วนะ
ก็พ้นแล้วผมก็ทำความเร็วอยู่พี่ไม้ทำไมพี่ไม้ออกตัวไวจัง
อ้าวรถพี่นี้ผ่านการ remap มานี่เกมรู้ยัง
โอ้ขึ้นเดินขึ้นดอยเหรอพี่ตอนนี้
ใช่กำลังขึ้นดอยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะฮะ ต้องใช้เกียร์ต่ำขึ้นนะครับ
ครับผม
โอ้โห
อ่ะ ต้องกินเลนนิดหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่ารถเรามันยาวแล้วทุกคนนะตัวลูก
ใช่แล้วครับผมต้องแบบว่า กินเลนของอ่าทางที่รถสวนมานะครับไม่งั้นคือแบบตัวลูกเรานี่ตกหน้าผาแน่นอนนะครับ
เอาเอาเอาอยู่ดีเอาอยู่ดีเกมผมแหลกอะไรไม่รู้ นี่ทึกเลยอ่ะโอ้โหทุกคนเห็นปะ อยู่ดีเกมผมเป็นอะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอันตรายมากเลยอ่ะ
ว่า ผมรู้ว่าเกมผมจะหลุดไปซะแล้ว
อ้าวเกมเจอรถขนไม้ครับกำลังถอนตอเลย
ล้อหน้าผมจะร่วงผมเกือบร่วงแล้ว
เดี๋ยวเราดันเลยดีกว่านะครับ
โอ้โห
บอกเลยว่ารถเรานี้แรงที่สุดแล้วนะครับผมเนินแค่นี้บอกเลยว่า จี๊บจี๊บนะฮะ
เดี๋ยวรถผมใส่เกียร์กลางเลนแล้วพี่ดู
<laughs> โอ้โหแล้วรถเคนลงมาอย่างซิ่งเลยระวังนั่นน่ะเกมด้านหลังน่ะมันไปแล้วนั่นน่ะ
ได้อยู่พี่ผมได้อยู่ได้อยู่
<laughs> มันไปโคตรซิ่งเลย
เบรกแตกพี่รถเขาอะ
โอ้โหเราเจอรถขนไม้นะครับผมถอนตออยู่หน้าเรานะฮะเราก็ต้องแบบถอนตอตามนะครับ โอ้โห
รถพี่เขาเบรกแตกพี่เอ้ยพี่มีบริษัทลอยฟ้าด้วยเหรอ
<laughs> บริษัทลอยฟ้า
บริษัทลอยฟ้าจำกัดนะพี่
ใช่ครับอ่าเป็นไงบริษัทลอยฟ้าจำกัดโอ้โห
แล้วทางเข้ามันยังไงโอ้ต้องต้องไต่ตู้คอนเทนเนอร์เข้าด้วยพี่ พี่ทาง
เกมจะลองปะล่ะ
ทางครับ ไม่ลองดีกว่าผม
<laughs> ล่วงมานี้จบเพเลยบอกเลยนี่ครับทางเข้าบริษัทลอยฟ้า
ทางเล็กนิดเดียวเลยนะแล้วรถเราอยากยาวอ่ะ
เออทางมันแบบว่าค่อนข้างที่จะแคบนะ ต้องค่อยๆไปอ่ะ
โอ้โห พี่เขา ทางซ้ายครับทางซ้าย
ทางแคบเกินทางเลียบภูเขานะครับทางขึ้นดอยนะครับผม
อ่า ไม่พาเรามาทาง ยากแล้วทุกคน
ไม่มันก็มีอยู่ทางเดียวนี่แหละ
<laughs>
ถ้ามีทางอื่นไปพี่ก็จะไปทางอื่นนะนะ อ่ามีเสียงแตรบีบไล่เรานะครับน่าจะเป็นคุณน้อยเกมตีนผีแน่นอนนะครับ
ผมมาแล้วพี่ผมมาถูกพี่แล้ว
อย่าจี้ตูดนะครับผม ตอนนี้พี่ติดรถอันเนี้ยติดรถขนไม้อ่ะคือแบบมันไปไวไม่ได้อ่ะ
เหมือนกันนะพี่ผมก็ตามตูดพี่อยู่พี่
เดี๋ยวพี่ขับ เดี๋ยวพี่ขับพายนายไปแล้วกัน
โอ้รถมาข้างหน้า
โอเคพี่จะแซงแล้วนะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มีรถสวนมา
รถมาข้างหน้าพี่รถข้างหน้ามารถไล่ไม่ได้พี่ ไม่เอารถสวนนะพี่เอารถไล่
อ๋อเออพี่เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละ รถสวนไม่เอาคุณน้อยเกมบอกเขาจะเอารถไล่
นะ เออพี่ไว้ผมจะพูดลงเขาไปแล้ว
โอเคอุ้ยโอ้โหด้านหน้ามีรถสวนมาเอาละจังหวะนี้เลยครับผมเอาแล้วมันจะเบรกทำไมเนี่ยไอเราก็เตรียมตัวส่งมา เอาละเราจะแซงแล้วนะลูกพี่ขอไปก่อน เอาเฮ้ย
โค้งนะพี่โค้งนะโค้งนะบอกก่อนโค้งนะ
ไม่เป็นไร
รถมาข้างหน้าบอกผมด้วยนะพี่
มาเลยเกมมาเลย นี่เออแซงได้สักทีนะครับ ปาดหน้าไปหนึ่งที
แซงบนดอยอ่ะโคตรตึง อินโดยังต้องกราบอ่ะคนไทยช่วยโหดกว่า
โอ้โห อินโดจะต้องกราบเลยเหรอ
อ่าสอยดักสอยดักพี่ไม้แล้วทุกคนรถเราถอนตอนเรียบร้อย โอ้ตายแล้ว นะครับไปครับพี่ไม้เราผมเน่
โอเคเกมยาวๆเลยเกมโล่งยาวๆเลย แต่ว่าก็
จริงโอ้โห
อย่าประมาทแล้วกัน
เสียง เสียงล้อเหยียบหินโคตรดังเลยพี่โอ้มีข้างหน้าอีกคันหนึ่งด้วยนะอย่างไกลคันไกลๆเลยพี่เราต้องแซงแล้วเหรอ
ใช่เราต้องแซง เอาละ
เฮ้ย
ตอนนี้พี่พ้นตรงหน้าผามาแล้วมาถึงตรงที่มันเป็นป่าแล้วตอนนี้ ยังไม่เจอถนนทางลาดยางเลยตอนนี้
ผมก็เหมือนกันเลยผมก็ถามผมอยู่คุณโอ้โห
เดี๋ยวเราจะไปบี้ตูดรถคันด้านหน้ากันนะครับเฮ้ยแต่ว่าอีกยี่สิบกิโลก็ถึงที่หมายของเราแล้วนี่ของเกมไปส่งโรงงานอะไรอ่ะ
ที่เดียวกันนั่นแหละ เราไปที่เดียวกันเลย เอา ทำไมเขาชะลอเราก็ต้องชะลอนะทุกคนนะ จะเหยียบต่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวชนดาก
รู้สึกว่ารถพี่จะ วิ่งไม่เกินเก้าสิบอ่ะเกินไหมวะ อ๋อมันมันล็อกอ่ะเหมือนมันล็อกไว้ที่เก้าสิบอ่ะ
เหมือนกันเลยพี่ผมก็ล็อกไว้ที่แปดสิบห้า ผมล็อกเก้าสิบ ผมล็อกเหมือนกันเลยพี่เก้าสิบเหมือนกันเลย โอ้โหตัวแรงเราทุกคนนี่เมืองอยู่ข้างหน้าเรานี่
โอเคเบรกนะคุณได้เกมเบรกนะ เดี๋ยวหาว่าไม่เตือนอีก
เรา ให้มาเปิดไฟเลี้ยวบ่
เปิดแล้วนี่ไงอ๋อ <laughs> ลืมมองด้านหน้า
เออ
มัวแต่มองด้านข้างรถอะโฉย
เออ หล่อเขาเขาเขาหมดแต่ดูความหล่อของตัวเองนะทุกคนนะ
ใช่แล้วครับผมมันมันหล่อเหมือนคนขับนะครับก็เลยแบบต้องแบบสะดุดเป็นธรรมดานะฮะ
เอ้ย โอ้โหมาแล้วครับทุกคนเรื่องของเรา นี่เราต้องมาส่งของแล้วทุกคนนะ
ตามมาตามมา
โอ้โหเสียงล้อเหยียบหินคุกคักคุกคักเลยพี่
มันเป็นทางลูกรังเนาะ อันนี้ผมขึ้นมาอยู่บนดอยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้
เขารอเราออกก่อนนะพี่เนาะทางรถพวกนี้
เอาละเดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายเลยครับ ตอนนี้ถึงโรงงานแล้ว
ไม่เห็นไฟเลี้ยวอายเลย
พี่เปิดอยู่นะไฟเลี้ยวพี่
มันฝุ่นมันตะฝุ่นมันบังพี่
โอเค เอาละครับผม เราจะถอยเข้าซองตัวนี้นะฮะ
โอเคผมเดี๋ยวเวลาถอย
ตอนนี้คือเป็นคล้ายๆแบบคลังเอาไว้เก็บของนะครับท่านผู้ชมเตรียมที่จะส่งออกไปที่ประเทศพม่าแล้วก็ประเทศจีนนะครับ ที่ผมเอาข้าวมาลงนี่คือแบบเขาจะเอาไปประเทศจีนนะฮะท่านผู้ชมมันจะมีรถมารับ
โอ้ เขาไม่ส่งหรอก
เกมถอยไม่เซียนเหมือนพี่อ่ะดูดูพี่ถอยเป็นตัวอย่างครับนี่
เมื่อกี้ผมใช้มุมมองภายในพี่โอ้โหอยากโชว์แบบว่ามุมมองภายในไง อยากเหมือนจริงแต่ไม่มีคน
นี่ เอ้ยเกมเกมสิงเอารถแล้วนั่นน่ะ
เอาผมไม่มีนะพี่ผมไม่มีรถสักคันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่รถมันเป็นตัวพ่วงอ่ะ
ตู้อ่ะพี่
เออ
ผมผมไม่มีนะผมไม่เห็นของผมไม่เห็นเลย
อ้โหสิงไปแล้วเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราปลดอ่าปลดพ่วงไว้นะครับผม
จอดไว้ตรงนี้เลยพี่
โอเค
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราลองลงของกันทุกคนนะ มาดูครับไอ้ไม้เขาจะไปไหนนอ
เกมอยู่ไหนเนี่ย
บัตร ผมจอดอยู่ที่เนี่ยอยู่จอดอยู่ที่เดิมเนี่ย
อ๋อโอเคพี่ก็จอดนี่แหละนะครับก็ตอนนี้นะครับเรา
จอด
มาถึงหน้างานนะครับผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างปลอดภัยนะอ่า เป็นไงครับทุกคนชอบไหมนะฮะสำหรับอ่าหัวลากทรงใต้นะครับคันนี้นะฮะ
ปลอดภัยด้วย
โอ้ยแล้วเสียงรถปูนนี่คือแบบมันลั่นจริงๆเลยเนี่ยคือแบบเสียงโคตรลั่นเลยอ่ะโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมสวัสดีครับ